สวัสดีครับ ผมนายจักรพันธ์นวลอินเป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบของอำเภอพนานะครับ วันนี้จะพามาชมแปลงผู้เข้าร่วมโครงการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับเดี๋ยวจะก่อนอื่นต้องแนะนำตัวเจ้าของแปลงเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายปัญญาบรรทฤทธิ์นะครับ บ้านเลขที่133นะครับบ้านพึ่ง ตำบลจรานอำเภอพนานะครับ
โอเคครับ พื้นที่ ที่คุณพี่ใช้เข้าร่วมโครงการนี่ กี่ไร่ครับ
3 ไร่นะครับ
อ๋อ3 ไร่นะครับสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
สัดส่วน2:3นะครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ
อ๋อโอเคครับ ครับความคาดหวังก่อนคุณพี่ เข้าร่วมโครงการคุณพี่มีความคาดหวัง อย่างไรบ้างครับ
ครับก็คือต้องการ แหล่งน้ำนะครับ ในการทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งนะครับ ที่ ไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ต้องการปรับพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนในการปลูกผักผลไม้นะครับ
อ๋อครับ แล้วทีนี้คุณพี่มีความพึงพอใจมากน้อยเพียงใดครับกับ แปลงที่ขุดไปแล้วเนี่ยครับ
ความพึงพอใจนะครับ ก็คือมีความพึงพอใจมากนะครับ ใน การขุดนะครับ
เป็นไปตาม
สวยงามครับ
ที่หวังอยู่นะครับ
ครับผม
และทีนี้หลังจากการขุดเสร็จแล้วเนี่ยคุณพี่จะมีเป้าหมายอย่างไรครับในการที่จะ ดำเนินงานต่อในแปลงของเรา
ก็คืออย่างน้อยต้องเป็นแหล่งสร้างอาหารนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ
อ๋อเรียนรู้ของชุมชนได้
ครับผมประมาณนั้นครับ
อ๋อครับให้ชาวบ้านได้เข้ามา
ศึกษา
ศึกษาดูงานของเราได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวอีกสักพักจะพาเดินชมแปลงนะครับ ครับแล้วพื้นที่โดยรอบของคุณพี่ โดยรอบแปลงที่เราขุดไปแล้วนี่คุณพี่ได้ทำอะไรบ้างครับแต่ก่อนที่จะมาขุดนะครับ
ครับผม ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นเล้าเป็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น ป่าไผ่เป็นไผ่กิมซุงนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นคอกปศุสัตว์นะครับ
อ๋อครับ
แต่ก่อนครับ
เลี้ยงวัวด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม แล้วก็จะมี กล้วยด้านหลังนะครับครับ
อ๋อครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดูนะครับ คือตัวนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ
ครับผมเป็นบ่อเดิม
ทีนี้ฝั่งขวามือนี่จะเป็นแปลงที่เราขุดนะครับฝั่งขวามือ
ครับผม
คุณพี่ได้ปลูกอะไรไปบ้างครับใน คันคูตรงนี้ครับ
ก็จะเป็นหญ้านะครับ กันดินพังทลายนะครับ แล้วก็จะมีคานะครับ
อ๋อครับผม
ที่เพิ่งลงไปแล้วก็เป็น โหระพานะครับ
อ๋อครับกันหน้าดินพังทลายตอนฝนตกนะครับ
ครับ ครับผม
ลองไปดูในส่วนของแปลงนานะครับ ของเราทำแปลงนานี่มีปุ๋ยนะครับนี่
ครับ เตรียมทำปุ๋ย หมักครับ
ครับผม
ตัวนี้
นี่คือแปลงนานะครับคุณพี่ จะทำแล้วใช่ไหมครับ
ครับจะทำแล้ว ตอนนี้เตรียม เพิ่งหว่านกล้าไปเมื่อเช้าครับ
โอเคครับ เพราะว่าสระเราก็มีน้ำแล้วนะเริ่มมีน้ำแล้ว
ครับ เริ่มแล้วครับ
พาเดินดูหน่อยนะครับ นี่คือเป็นแปลงนานะครับ ส่วนข้างบนเป็นหลังกล้องนี่คือเป็นโคกนะครับ <laughs> ส่วนข้างหลังนี่เป็นโคก
ครับผม ปลูกด้านนี้จะเป็น ตรงปลูกไม้ผลนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นกล้วยถ้าส่วนใหญ่นะครับ
ครับตัวนี้คือแปลงนานะครับแปลงนาจะมีอยู่สองแปลงนะครับ
ครับผม สองครับสองล็อก
สองแปลงเล็กๆนะครับ
ครับผม
ฝั่งนู้นก็จะเป็นหนอง เริ่มมีน้ำแล้ว
ครับ
พี่จะ พี่จะลงปลาอะไรครับบ่อนี้
อันนี้จะลงปลานิล หมันนะครับ เตรียมไว้แล้ว 2,000 ตัว
อ๋อ ครับ 2,000 ตัวนะครับ
ครับ
พื้นที่โดยรอบก็พอใจนะครับ
ครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะพามาชมใหม่แล้วครับ
ตัวนี้คือลงแหนแดงไว้แล้วนะครับแหนแดง
โอเคครับสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวจะพามาชมแปลงนาของคุณพี่ใหม่นะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ